마주보고 하긴 어색한 마음 하얀 종이 위에 yeah. 펜이 닿았으니 용기 내 써내려가 볼게 yeah. 사랑해 좋아해 촌스럽지만 이렇게 고백해 멋은 없어도 나 지금 진지해 장난 아닌데 유치해 미안해 하지만 내 맘 You don't know 그 어떤 세련된 말로도 대신 못해 You don't know 사실 달려가 너를 안고 싶어 'Cause you are my baby.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลิก้าและอมยิ้มทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ และวันนี้นะคะลิก้าอยู่กับน้องไอริค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอริค่ะ
เอ อถามน้องดีกว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้มาถ่ายกับอมยิ้มทิพย์เราครั้งแรกเลย
ก็สนุกมากๆเลยค่ะ พี่ๆช่างภาพก็ตลกไปกันเอง แล้วก็พี่ลิกาดูแลดีมากๆเลยค่ะ
เมื่อกี้ให้ไปยี่สิบใช่ไหมก็เลยพูดอย่างนี้
อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบหนูขอเพิ่มอีกสองร้อย
อ่าได้เลยอะไรอย่างนี้เอาไปกินแบบว่าลูกชิ้นปิ้งอะไรอย่างนี้ว่า
ค่ะ ได้จัดไป
เอ๊ะ
อืม
ทำไมเราต้องแบบว่าแวะเวียนกันเข้าหาเรื่องของกินอยู่เรื่อยเลย
หนูหิวตอนเนี้ย
อ่า
<laughs> หิวแล้ว
ใช่แล้วเพราะแบบว่าถ่ายกันจนแบบว่าหมดพลังเลยอ่าวันนี้
ค่ะ ใช่ ช่างภาพนี่แบบว่าหมดแรงกลับบ้านเลย
อืมใช่แล้วรีบกลับมากเลยแสดงว่าต้องไปหาอะไรกินใช่ไหม
อืม รีบเลย ใช่ค่ะ
อ่าฮะ อ่ะวันนี้เราถ่ายกันทั้งหมดสามเซตชอบเซตไหนมากที่สุดคะ
ความจริงก็ชอบทุกเซตนะคะแต่ว่าถ้าชอบสุดคงเป็นเซตอ่ะชุดสีขาวที่เป็นชุดนอน
อือหือ อืม
น่ารักแล้วก็เซ็กซี่ด้วยอืม
ชุดนอนแต่ไม่ได้นอนนะคะ
เออไม่นอนต้องลุกมาถ่ายรูปก่อน
เออ ยังนอนไม่ได้ไงต้องเก็บรูปสวยๆไว้ให้แบบว่า
<laughs> ค่ะ
เอฟ ซี ทุกคนได้ติดตามกันอ่า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ก็เป็นไอดอลค่ะอยู่วงฮาบิต้าแลนด์แล้วก็มีผลงานอ่าออกทริปก็นานๆทีรับแต่ว่าเนี่ยพอดีพี่ดิกาชวนมาก็เลยรับนี่แทบจะแบบครั้งแรกในรอบปีเลยนะ
อือหือ ปลื้มมาก
ในรอบปีนี้นะคะที่รับทริปเพราะปกติหนูแบบรับทริปน้อยแบบน้อยมากแต่แบบว่าพอเป็นพี่ดิกาชวนมาค่ะอืม
อ่าฮะ อื ม
แล้วก็ผลงานอย่างอื่นก็อาจจะมีแวะเวียนไปอัดเป็นอ่าบล็อกเกอร์ไอที
อ่า
นะคะอยู่ช่องสเต็ปกีทีวีออนไลน์ค่ะ
อ่าเข้าไปติดตามน้องได้เลยนะคะและสำหรับรูปวันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะรอติดตามชมได้ที่เพจอมยิ้มทิพย์ของเราได้เลยก็จากกันไปใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องของเราก็กดให้เราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Let yourself go. Let yourself go. Just let yourself go. Let yourself go.